คลิปนี้นะครับจะอัปเดตข่าวสารประจำสัปดาห์นะครับแล้วก็จะมาอัปเดตเรื่อง NBA All-star ข้อมูลเบื้องต้นสัปดาห์นี้มีข้อมูลอะไรบ้าง จะได้เตรียมตัวดู NBA All-star ให้สนุกมากขึ้น พร้อมแล้วไปฟังพร้อมกันนะครับ ใต้แป้น STORY เริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับ ข่าวเบาๆไปก่อนผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ ในฝั่งตะวันตกเนี่ยเป็นของ kawhileonard เขามีผลงานอยู่ที่ 29.8 คะแนนโดยเฉลี่ย 8 rebound field goal 56%ส่วนฝั่งตะวันออกคนที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันเนี่ยนั่นคือเทรยัง เทรยังมี 31 คะแนน 11.3 แอสซิสต์ยิง 3 แต้มสูงถึง 64%พา atlantahawks ชนะ 3 นัดรวด ก็ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้ยอดเยี่ยมทั้งคู่นะครับ เรื่องต่อมานะครับมาอัปเดตตัวเต็ง Rookie of the Year กันซะหน่อย ยังคล้ายสัปดาห์ที่ผ่านมาแบรนดอนมิลเลอร์ดีขึ้นเรื่อยๆ ฟอร์มการเล่นเริ่มจี้ตูดเชตโฮมเกนเขามีผลงาน 16.4 คะแนนโดยเฉลี่ย 3.9 rebound 2.3 แอสซิสต์ส่วนอันดับที่ 2 เนี่ยเป็นเชตโฮมเกน 16.9 คะแนนโดยเฉลี่ย 7.5 rebound 2.6 บล็อก แล้วก็เต็งหนึ่งเนี่ยยังเป็นวิกเตอร์เวมบันยาม่า 20.4 คะแนน 10.3 rebound 3.1 บล็อก เรียกว่าเราจะเห็น top three ในรางวัล Rookie of the Year อย่างชัดเจนแล้วนะครับในปีนี้ ตลาดเทรดนะครับใกล้จะปิดลงไปทุกวันทุกวันนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการขยับกันหลายดีล มาดูกันสักหน่อยว่ามีดีลไหนบ้าง เริ่มกันที่ดีลแรกมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟเทรดแลกมอนเต้มอริส โดยเขาจะปล่อยทอยบาวจูเนียร์เชคมิลตัน แล้วก็สิทธิ์ draft รอบ 2 เขามองว่าดีลนี้ทิมเบอร์วูฟเนี่ยเติมทีมไว้เตรียมลุยเพย์ออฟ พวกเขามีเกมรับที่ดีมากๆ ตอนนี้ทิมเบอร์วูฟเนี่ยเกมรับเนี่ยเป็นเบอร์ต้นของฝั่งตะวันตกเลยก็ว่าได้ แต่ว่าเกมรุกเนี่ยยังไม่ค่อยดีนัก มอนเต้มอริสมีประสบการณ์ในเพย์ออฟในปีที่ผ่านมา เขาอายุ 28 เล่นเพย์ออฟมาหลายต่อหลายเกม เขามีผลงานอยู่ที่ 10.4 คะแนนโดยเฉลี่ยแล้วมี 4 แอสซิสต์ field goal โดยรวม 47% 3 แต้มยิงสูงถึง 38.9%เขามองว่าดีลเนี้ยมอนเต้มอริสเนี่ยจะมาช่วยทิมเบอร์วูฟเปิดมิติในเกมรุก และก็พร้อมลุยในรอบเพย์ออฟนะครับดีลต่อมาเนี่ยเป็นดีลที่ผมตาถลนเลยนะว่าเฮ้ยเทรดได้ยังไงอะ่ะ นั่นคือ bostonceltics ได้ทำการเทรดซาเวียทิลแมนมาร่วมทัพ โดยเสียลัมมาสตีเวนแล้วก็สิทธิ์ draft รอบ 2 2 สิทธิ์เท่านั้น ดีลนี้ผมไม่คิดมาก่อน เพราะผมเพิ่งเห็น memphisgrizzlies เนี่ยเพิ่งเสียสตีเวนอดัมอาควาแมนไป ยังไงก็ต้องเก็บซาเวียทิลแมนไว้ เป็นฟอร์เวิร์ดตัวใหญ่ชนได้ป้องกันดีชนเล็กชนใหญ่ได้หมด ซึ่งปล่อยในตลาดนี้ ส่วน bostonceltics ได้ซาเวียทิลแมนมาเนี่ยถือว่าสวยเลยนะครับ พวกเขาไม่มีอะไรในแผนกวงใน ไม่มีตัวผลัดเปลี่ยนวงใน ซาเวียทิลแมนจำมาเติมเต็มตรงนั้น ถ้าปอซิงกิสมีอาการบาดเจ็บ ถ้าอัลฮาฟอร์ดแก่เกินไป ใส่ซาเวียทิลแมนไป เรียกว่าตอบโจทย์ ซาเวียทิลแมนมี 6 คะแนนโดยเฉลี่ย 4.6 rebound 1.7 assist ผมมองว่าดีลนี้บอสตันเสริมได้แจ่มมาก ๆ นะครับ ดีลเทรดต่อมานะครับ นั่นคือดีทรอยต์พิสตันได้เทรดกับยูทาห์แจ๊สดีทรอยต์พิสตันได้ซิโมเน่ฟอนเตชิโอและยูทาห์แจ๊สจะได้เควินน็อกสิทธิ์ draft รอบ 2 และก็กาเบรียล โพชิดา นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ เอาละนี่คือตลาดเทรดเมื่อคืนที่ผ่านมา ผมว่าคืนนี้จะมีการขับเคลื่อนหลายต่อหลายทีม จับตามอง จับโทรศัพท์ เช็คข่าวให้ดี คืนนี้ตลาดโยกใหญ่แน่นอนนะครับ เรื่องสุดท้าย NBA All-Star Game เกิดคำถามมากมายว่าพี่ครับ มันแข่งเมื่อไหร่แข่งยังไงอ่ะวันนี้เอาข้อมูลรวบรวมทั้งหมดมาแล้ว เดี๋ยวมาเล่าเบื้องต้นว่ามีวันไหนบ้าง เริ่มวันที่วันแรกนะครับ วันศุกร์ที่ 16 กุมภาพันธ์ จะตรงกับวันเสาร์บ้านเรา ซึ่งจะเป็น Rising Star Game Rising Star Game เนี่ยจะมีการแบ่งทีมทั้งหมดเนี่ยเป็น 4 ทีม จะเป็น NBA 3 ทีม จะมาจาก G League 1 ทีม ทีมแรกทีมพาวกาซอ จะมีวิกเตอร์เวมบายาม่าแบดดอนมิลเลอร์ ปอสเซียมสกี้ ฮาเม่ฮาเควสจูเนีย จาบาลีสมิธจูเนีย คาสันวอลเลส และก็คูริบารี ต้องบอกว่าทีมพาวกาซอเนี่ยจัดมาแน่นๆ รวมเหล่า rookie ตัวเต็งไว้ด้วยกัน เป็นทีมที่น่าดูนะครับ ทีมต่อมาเนี่ยทีมของโค้ชทามิก้า โค้ชทามิก้าเนี่ยจะมีเปาโลบานเคโร จาเดนไอวี่ จาเลนดูเลน คีแกนเมเล่ นี่คือรวมดาวเหล่าผู้เล่นปี 2 ผสมกับดาวรุ่งอย่างสกูตเฮนเดอร์สัน เคยอนเต้จอร์ดไดสันแดเนียล ก็ต้องบอกว่านี่คือทีมรุ่นพี่ปี 2 ที่เติมเหล่าเด็กดาวรุ่งในปี 1 ก็ดูเป็นทีมที่น่าสนใจ ทีมต่อมาทีมของโค้ชจาเลนโรส ทีมจาเลนโรสเนี่ยมีเชดโฮมเกน จาเลนวิลเลียม เบเนดิกมาตูริน และก็ชาดอนชาร์ป เดริกไรรี จอร์แดนฮอว์กิน วอลเกอร์เคสเลอร์ ต้องบอกว่าทีมจาเลนโรสเนี่ยผสมปี 1 ปี 2 อย่างลงตัวนะครับ และทีมสุดท้ายเนี่ยคือทีมมาจาก G League ก็จะมีอาแมนซ่า บูเซลี่ ฮอลแลนด์ แม็กแม็กคัง ไทเลอร์สมิธ ออสการ์ และก็วิลเลียม นี่คือหน้าตาของทีมผู้เล่น G League นะครับ โดยการแข่งขันเนี่ยเดี๋ยวเขาจะจับฉลากกันว่าใครเจอใคร ซึ่งจะเจอกันนัดเดียวเลย ใครชนะก็จะได้เข้ารอบชิงชนะเลิศ แล้วก็รอบชิงชนะเลิศ ใครชนะก็เป็นแชมป์ Rising Star Game ต้องบอกว่าผมมองรายชื่อแล้วเนี่ย เหล่าผู้เล่น NBA 3 ทีมเนี่ย ผสมปี 1 ปี 2 เป็นตัวนำเนี่ย ผมมองว่า Rising Star Game ปีนี้จัดผู้เล่นได้น่าดูมากๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าทีมไหนจะเป็นแชมป์ คุณคิดว่าคุณชอบทีมไหน คอมเมนต์มา วันต่อมานะครับ วันเสาร์ที่ 17 บ้านเขาตรงกับวันที่ 18 บ้านเรา จะเป็นวันที่เป็นกิจกรรมเป็นหลักนะครับ ผมโฟกัสอีเวนต์หลักๆแล้วกัน เริ่มที่อีเวนต์แรก KIA Skill Challenge Skill Challenge เนี่ยทีมที่มันออกรายชื่อมาเต็งๆแล้วนะ ทีมแรกเนี่ยคือทีมเจ้าภาพทีมอินเดียนาเพเซอร์จะมีแฮร์รี่เบอร์ตัน ไมล์เทอร์เนอร์และก็เมเดดิตมาตูริน ต้องบอกว่าเป็นรวมทีมเพื่อเล่นให้เมืองอินเดียนาส่วนหนึ่งทีมที่เป็นข่าวที่น่าสนใจมากๆ นั่นคือทีม draft อันดับที่ 1 เขาเอาผู้เล่น draft อันดับ 1 เต็งๆเนี่ยมารวมทีมการแข่ง Skill Challenge จะมีวิกเตอร์เวมบายาม่านำทัพมาเลย มีแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดและก็เปาโรบานเคโร ผมมองว่าตรงนี้ดีนะ เอา draft อันดับที่ 1 มาจัดทีมรวมกันเนี่ย ก็ถือว่าน่าสนใจดี อีกหนึ่งทีมเดี๋ยวรอดูกันว่าจะเป็นทีมไหนนะครับ แล้วก็จบ Skill Challenge เสร็จก็จะแข่ง 3 คะแนน 3 คะแนนเนี่ยจะเป็นมาลิกบิสลีย์จาเลนบันสัน ไทลิสแฮลิเบอร์ตัน ดามิลิลาด ลาวลี่มาร์คคาเนน ไทลิสแม็กซี่ donovanmitchell ก็เรียกว่าเป็น 1 ปีที่น่าสนใจนะครับ มีเหล่ามือปืนรวมกันอย่างมากมาย พอจบ 3 แต้มจะเป็น 3 แต้มจักรวาลและจะเป็น 3 แต้ม multiverse จะเป็นสเตฟเฟนเคอร์รี่ปะทะซาบีนาจะหามือ 3 แต้มที่ดีที่สุดของโลก จะเป็นอีเวนท์ที่น่าสนใจอีกหนึ่งอีเวนต์ ซึ่งผมได้ยินหลายคนกระซิบมาว่า อยากดูเคอร์รี่ปะทะซาบีน่ามากๆ ว่าใครจะเป็นแชมป์3แต้มที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็จบท้ายของวันที่2เนี่ยจะเป็นการแข่งขัน Slam Dunk Contest ก็จะมีตัวเต็งๆเนี่ยก็จะมีเจเลนบาวของ bostonceltics ฮาเม่ฮาเควสจูเนียร์เด็กดาวรุ่ง และก็ท็อปปิ้นก็ลงแข่งขันในวันนี้ และตัวเต็งที่น่าดูที่สุดเนี่ยนั่นคือแม็กแม็กคังแชมป์เก่าในปีก่อน จะมาดูกันว่าแม็กแม็กคังเนี่ยจะเอาลีลาอะไรมาโชว์ให้เราดูในปีนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยวันอาทิตย์ที่ 18 บ้านเขาตรงกับวันจันทร์บ้านเราก็จะเป็น NBA All-Star Game นะครับ ซึ่ง NBA All-Star Game เนี่ยก็จะมีความเคลื่อนไหวออกมา ตอนนี้เอ็มบีดเนี่ยเจ็บละแล้วก็พักยาวออกไปจูเลียสแรนเดลเล่นไม่ได้ก็เปลี่ยนตัวออกไป โดยคนที่จะมาแทนเนี่ยจะเป็นเทรยัง และก็สกอตตี้บาร์นที่เข้ามาแทนทั้งคู่นะครับ เอาแหละนี่คือข่าวสารทั้งหมดที่เกิดในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา หวังว่าจะครบถ้วนสมบูรณ์ แล้วพวกเราเนี่ยก็เตรียมไปดูออสตากันนะครับ แฟน lakers มีข่าวดีสุดท้ายอีกนิดเดียว จาเรตแวนเดอร์บิลที่ก่อนหน้านี้มีข่าวลือมาว่าอาจจะพักยาวทั้งฤดูกาลเช็คกับหมอล่าสุด พัก 3-4 สัปดาห์เอาละครับ นี่คือข่าวทั้งหมดหวังว่าจะเป็นประโยชน์ แล้วก็จะทำให้คุณดูบาสสนุกขึ้นนะครับสำหรับวันนี้สมควรแก่เวลาลาแล้วครับ สวัสดีครับ